สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ ได้รับวัคซีนเข็มแรก ในวันที่ 19 เดือน 7 2564 หลังจากที่ผมได้ฉีดวัคซีน SINOVAC เข็มแรก ผ่านไปไม่ถึง 5 นาที อาการที่เกิดขึ้นกับผมก็คือ มีอาการเริ่มชาไปทั้งตัว แล้วก็มีอาการวูบ หูดับ ไม่ได้ยินเสียงตาลาย แล้วก็จากนั้นเพื่อนก็เอาผมไปนอนพักประมาณสัก10 นาที อาการก็เริ่มดีขึ้น จากนั้นหมอก็ได้นัดให้ไปรับวัคซีนเข็มที่2 เป็นแอสตราเซเนกาในวันที่ 16 สิงหา 2564 วันนี้ผมอัดวิดีโอเป็นวันที่ 20 อาการผ่านไปเกือบ 24 ชั่วโมง อาการตอนนี้คือ มีแค่ปวดตรงบริเวณที่ฉีด และก็มีอาการมึนๆหัวอยู่นิดนึง ส่วนอาการจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังครับ ขอบคุณครับ